มทางตกมัน โอ้โห โอ้สุภาษาไปเลยโอ้โอ้สุภาษาไปเลย
อะไร
เอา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 ไปเลยดูจากท่าทางน่าจะตกใจนะครับผมเพราะว่า เขาทำแก้มทำหน้าทำตาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อยู่รอครับในช่อง Fuji Channel นะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะไป ถามข่าวคุณตานะครับเพราะว่าคุณตาก็ไปกักตัวนะครับผมตั้งหลายวันนะครับ วันนี้ก็มากับสุพรรษาด้วยนะครับผม
สา
ไปทางนี้ เขาหนุ่มซึ่งเดินออก หนุ่มซึ่ง มาเร็วมาเร็วมาเร็ว กอดเราอีก เราก็จะพาไปถาม ข่าวคุณตานะครับ พี่เล่นต้นไม้โรงเรียนเลย
สา สา
ตาก็ยังไม่กลับบ้านนะครับผมคุณตาก็กักบ้านเอ้ยกักตัวเสร็จแล้วนะครับก็เลยมานี่นะครับผม ที่รอท่าตูม คุณตาหายไปไหนครับผม ตา <laughs> นอนอยู่ครับ ตายังนอนอยู่ครับ ยังไม่กลับบ้านบอก
นี่ไปมาหรือยังอ่ะ โอ้มันจะได้ไหมนะวันนี้นะ
โอ้ดูนอนยกขาขึ้นบนเตียงนะครับ
ปวดขาปวดเข่าครับ
เป็นไงบ้างครับผมกักตัวครับ
กักตัวจบวันนี้เลยครับ
สนุกไหมครับ
ก็ มันไม่เหมือนไปดูลิเกหรอกครับ ถ้าไปดูลิเกมันก็จะสนุกอยู่อันนี้มันนั่งนั่งนอนนอนมันไม่สนุกหรอกครับ
เอ้ยกินพวงมาลัย
นอนเอาขาไขว่ห้างอยู่
เจ็บขา
ปวดแขน แต่ว่ารีบไปรูดให้ตาวันนี้ตาจะได้กลับไป
คุณตามาลูดเอาเงินนะครับผม
เอาโทรศัพท์ไว้นี่ก็ได้
เออเอาไว้นี่ยังไงเพื่อพรุ่งนี้ตาไม่ได้มาแล้วนะตู้หา
อันนี้ก็เป็นสีดาวท่าตูมนะครับผม นี่ครับกำลังจะเอาออกเดินนะครับ วันนี้ก็ พาสุพรรษานะผมมาดูคุณตานะครับ ว่าเป็นยังไง
เอาหัวเขาไว้ไหมด้วยตา
ถูอีกแล้ว
เดี๋ยวหักเสาบ้านตาเลย
ตัวก็ใหญ่ อ้วนก็อ้วน
อย่าเพิ่งปิดเจอหน้าน้ำกันเลย ตาอุตส่าห์มารดหญ้าไว้สวยงามมามามาดันมาปิดของตาเลย จะรู้เรื่องไม่รู้เราเลย ตาอยู่นี่มีหญ้าให้ช้างอยู่
แล้วก็พ่อเสกไม่ได้มาอยู่นี่ตั้งหลายวันแล้วนะครับผม
มาวันที่สิบเจ็ดครับ
มาที่สิบเจ็ดครับผม
นี่มาก่อนกลับมา
อันนี้ก็จะเป็น สวนหญ้าคุณตานะครับผม หญ้าสวยมากเลยครับ มีการเปิดน้ำรดน้ำต้นมีการ เปิดน้ำรดหญ้าด้วยนะครับผม เปิดไว้ทั้งคืนนะครับผมวันนี้ รดน้ำ หญ้า เอ้าเฮ้ยสุภาษาเฮ้ย โอ้ โอ้สุภาษาเกือบเล่นฟางครับผมเมื่อกี้
ไปวะเดี๋ยวมันจะมืด
ไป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  เดี๋ยวคุณตากลับบ้านไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมืดก่อนครับผม คุณตามารอพี่ฟิล์มตั้งนานนะครับ ฟิล์ม อาสุภาษามัดไว้นี่แล้วฟิล์มก็นอนอยู่นี่เลย <laughs> มัดไว้ดักพี่เสกเนี่ยแล้วก็ให้ฟิล์มมานอนเฝ้าคนเดียวเลย มาแล้ว
ปะมา
กลับบ้านกัน อย่าไปทางนั้นฟิล์มทางตกมัน โอ้โห โอ้สุภาษาไปเลยโอ้โอ้สุภาษาไปเลย
เป็นอะไร
เอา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 ไปเลยเขาตกใจนิดนึงนะครับ โอ้เมื่อกี้ถ่ายเห็นไหมเนาะสุพรรษานี่ โอ้สุพรรษา เมื่อกี้ผมก็วิ่งหนีเลยครับผมนึกว่าแต่ เกิดอะไรขึ้นครับผม
มาสา
โอ้ ยังแต่วิ่งมา สุดแรงเลย ถ้าเขาวิ่งปกติเขาจะวิ่งโยกหัวนะครับแต่เมื่อกี้เขาวิ่งหนีบหูวิ่งมาเลยครับผม โอ้ตกใจมากเลยผมเมื่อกี้ เป็นไรไม่รู้ครับ
สงสัยตื่นเสียงน้ำ
สงสัยน่าจะตื่นเสียงน้ำนะครับเพราะว่า เมื่อกี้ไปถูนะครับผมแล้วได้ยินเสียงน้ำนะครับผม แล้วมีน้ำสาด
หญ้าอะไรนะนง มาแล้ว
กินหญ้าแก่เฉยเลยครับ โอ้หยุดตื่นแล้วแต่ว่าเมื่อกี้นี่ตื่นมากนะครับผมเพราะว่า ตานี่แบบล็อกแรกล็อกแรกเลยครับ มาแล้ว ถ้าปกติเขาจะวิ่งแล้วก็โยกอย่างนี้นะครับผม แต่เมื่อกี้เขาวิ่งแล้วเขาหนีบหูแล้ว หัวแข็งเลยครับโอ้โห ตกใจมากเลย ผมก็ตกใจนะครับผมก็วิ่งหนีพ่อผมนะครับผมเมื่อกี้ <laughs> มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มากินต้นไม้นี่พี่ปาไปตัดต้นไม้มาให้กินครับผม โอ้โอ้โอ้
วิ่งเบาๆ
วิ่งเบาๆหน่อยพี่ตกใจเหมือนกันนะนี่ กลัวเหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าเราจะพูดไปภาษานี่ไม่ทำอะไรหรอกครับแต่ว่าก็ กลัวไว้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผมไป โอ้ ถ้าถ่ายเจอเมื่อกี้นี่สุดยอดมากเลยครับผม ไปซะไป ไปแล้ว นี่ต้นไม้ฟาร์มตัดมาครับ รถกระบะหนึ่งนะครับผม นี่ครับแล้วก็ อยู่ฝั่งทาง ช้างใหญ่นะครับผมฝั่งนู้นนะครับ ช้างหนุ่มนะครับ ถ้าจะว่าเป็นเจ้ายักษ์น้อยเมื่อกี้นี่อาจจะเตลิดไปเลยก็ได้นะครับผม แต่ว่านี่เป็นสุพรรณสารครับเขาไม่กล้าวิ่งกับชาวพี่ฟิล์มนะครับผม โอ้ฟิล์มช้างใครวิ่งอยู่นู่น นู่นช้างใครวิ่งอยู่นู่น
อืม
หืม
ไหนอยู่
อันเด้น่ะ นั้น
ถูกช้าง
ใช่ป่ะ
ช้างใครจะไปวิ่ง
ก็ไม่เห็นเขาขี่นะ ก็โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ ให้รับชมเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืม กด
ไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Fuji Channel ด้วยนะคะ
ก <laughs> ดไลค์ ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย